ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปสอนนี้นะครับ อธิบายการเล่นแบบละเอียดจะอยู่ตรงกลางคลิปก่อนเข้ารอบที่2นะครับ ผมทำปักหมุดไว้ข้างล่างไว้กดข้ามนะครับ ก็ลองไปกดกันดูนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนเล่นได้แล้วก็ลองมาเล่นตามกันดูในรอบแรกนะครับผม One, two, three, four.
เธอคือนางฟ้า อยู่บนนภา เพียงก้าวลงมาให้ถูกรักใช่ไหม เธอมาเพื่อสอนให้ดวงตาได้เห็นว่าอะไรรู้ความใน ปิดไว้ไม่กล้าจะบอกสักที ว่าแก่จนป่านนี้มันคงไม่มีอะไรจะสู้หนุ่มขาวก็คงจะมีแต่ใจจะสู้จะหวานก็คงต้องผ่านออกไป บอกใจว่าสังขารไม่ดี เราเองจะเอาอย่างไรให้ความเก่านำแค่ตัวแต่ใจ จะเด็ดดอกฟ้าก็คงไม่ปานแค่ใด เดินสูงและค่าก็ไม่ดี มีใจต้องทำอย่างไรหนุ่มอย่างเขาก็คงไม่ทานอะไร แก่จนป่านนี้คงเป็นไอ้ต้าวต่อไปวอนขอเพียงเธอแค่ห่างตา เธอคือนางฟ้า อยู่บนนภา เพียงก้าวลงมาให้ถูกรักใช่ไหม เธอมาเพื่อสอนให้ดวงตาได้เห็นว่าอะไรรู้ความใน ปิดไว้ไม่กล้าจะบอกสักที เธอคือนางฟ้า อยู่บนนภา เพียงก้าวลงมาให้ถูกรักใช่ไหม เธอมาเพื่อสอนให้ดวงตาได้เห็นว่าอะไรรู้ความใน ปิดไว้ไม่กล้าจะบอกสักที ว่าแก่จนป่านนี้มันคงไม่มีอะไรจะสู้หนุ่มขาวก็คงจะมีแต่ใจ จะสู้จะหวานก็คงต้องผ่านออกไป บอกใจว่าสังขารไม่ดี เราเองจะเอาอย่างไรให้ความเก่านำแค่ตัวแต่ใจ จะเด็ดดอกฟ้าก็คงไม่ปานแค่ใด เดินสูงและค่าก็ไม่ดี มีใจต้องทำอย่างไรหนุ่มอย่างเขาก็คงไม่ทานอะไร แก่จนป่านนี้คงเป็นไอ้ต้าวต่อไปวอนขอเพียงเธอแค่ห่างตา มองเธอนางฟ้า เพียงแค่หันมา ทำให้รู้ว่าเธอมีใจบ้างเท่านั้น ฉันไม่ขออะไร เลยไม่ขอความสำคัญแค่ขอวันเวลาได้ยิ้มดีเชยได้ชมอย่างนี้ก็พอ เธอคือนางฟ้า อยู่บนนภา เพียงก้าวลงมาให้ถูกรักใช่ไหม เธอมาเพื่อสอนให้ดวงตาได้เห็นว่าอะไรรู้ความใน ปิดไว้ไม่กล้าจะบอกสักที เธอคือนางฟ้า อยู่บนนภา เพียงก้าวลงมาให้ถูกรักใช่ไหม เธอมาเพื่อสอนให้ดวงตาได้เห็นว่าอะไรรู้ความใน ปิดไว้ไม่กล้าจะบอกสักที
ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่2นะครับเพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม สำหรับการเกานะครับผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับผมที่สาย 6 5 และ 4 เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย 6 หรือสาย 5 สาย 4 ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย 3 2 1 นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสาย 3 นะครับ นิ้วกลางดีดสาย 2 นิ้วนางดีดสาย 1 แค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังผมเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ เพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ ก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ ก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับ ก็มาดูวิธีการเล่นในเพลงนี้กันนะครับ ดูตามไปข้างล่างนะครับผมในเพลงนี้ก็จะมีอยู่แค่ 5 คอร์ดง่ายนะครับผมทั้งเพลงเลยนะครับ ทั้งเพลงเลย1คอร์ดจะเล่นดึงตบดึงดึงตบ ลองท่องตามกันนะครับ ดึงตบดึงดึงตบท่องตามกัน ดึงตบดึงดึงตบทีนี้เราก็จะมาดูว่าในแต่ละคอร์ดดึงตบใส่ไหนกันบ้างนะครับผม คอร์ดแรกครับ C ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด C ถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย 5 3 2 1 พร้อมกัน เล่นตามกัน three four ดึงตบดึงดึงตบ คอร์ดไปครับ A minor ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด A minor ถ้าผมบอกว่าดึง เราก็จะมาดึงที่สาย 5 3 2 1 พร้อมกัน เล่นตามกัน three four ดึงตบดึงดึงตบ คอร์ดไปครับ G ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด G ถ้าผมบอกว่าดึง เราก็จะมาดึงที่สาย 6 3 2 1 พร้อมกันครับ ดึงตบดึงดึงตบ คอร์ดไปครับ D ครับตุงตุงตุงที่คอร์ด D ถ้าผมบอกว่าดึง เราก็จะมาดึงที่สาย 4 3 2 1 พร้อมกัน เล่นตามกัน three four ดึงตบดึงดึงตบแล้วคอร์ดสุดท้ายครับ B minor ครับตุงตุงตุงถ้าผมบอกว่าดึงเราก็จะมาดึงที่สาย 4 3 2 1 พร้อมกัน เล่นตามกันครับ three four ดึงตบดึงดึงตบ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับจับ B minor แบบ 4 นิ้ว ก็ใช้วิธีการดึงที่สาย 4 3 2 1 เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับจับ B minor แบบทาบนะครับ เราจะต้องดึงที่สาย 5 3 2 1 ครับ ถ้าเป็นแบบทาบเราจะดึงที่สาย 5 3 2 1 ครับ แค่นี้นะครับผม สำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมรอบที่1นะครับ ส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับ ไปดูผมในรอบที่ 2 ผมจะบอกแบบละเอียดนะครับ ว่าดึงตบยังไงบ้างนะครับเพลงนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ไปเล่นตามกันเลยนะครับ ผมไปเลยครับ
One, two, three, four.
ดึงตบดึงดึงตบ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  ดึงตบดึงดึงตบ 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 ลอง ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม